สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพมอีกเช่นเคยทางเพจวิกผมครึ่งหัวนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากสาวผมเสียและสาวผมสั้นให้เป็นสาวผมสวยและมีทรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสวยยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลย แบ่งผมด้านข้างนะคะ แบ่งผมด้านข้างก็คือกรีดผมนั่นเองนะคะ กรีดผมลงไปด้านข้างเนาะ แล้วก็เอาไปรวบไว้ด้านหลังทำแบบแพมเลยนะอ่า ทำแบบนี้เลย ใครที่มีผมสั้นแบบนี้อยู่แล้วจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมหนังยางเส้นหนึ่งมาแล้วก็รวบผมไว้นะคะ รวบผมไว้ อ่า เดี๋ยวแพมให้ดูนะว่าผมด้านหลังแพมรัดไว้ประมาณไหน มันจะเหมือนหางหนูเล็กๆนิดนึงเนาะ เพราะผมแพมสั้นมากนะคะ เห็นไหม อ่า ให้ดูสั้นๆนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วข้างหน้าเราจะแบ่งไว้แค่นี้นะคะ แล้ววันนี้แพมก็มาพร้อมกับตัวเสริมผมทุยด้วย สามารถทำผมเองที่บ้านได้นะคะ ด้วยวิกบ๊อบลิมิเต็ดนะคะ จากเพจวิกผมครึ่งหัวสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะ ที่แพมกำลังจะใส่อยู่นะคะ ข้างในวิกจะมีตัวเสียบแบบนี้นะ แล้วก็มีกิ๊บป๊อกแป๊กเราเปิดกิ๊บไว้เลยด้านข้างสองข้างนะคะ ส่วนสายรับปรับขนาดแพมไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แพมก็จะไม่ใช้ตัวปรับขนาดเนาะ เพราะว่าแพมชอบใส่แบบหลวมๆสบายๆนะคะ จะได้ใส่วิกได้ทั้งวันนั่นเอง อ่า หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเสียบวิกลงตรงครึ่งหัวนะคะ ก็คือตรง curve ตรงกลางหัวเนาะ แล้วก็ติดกิ๊บป๊อกแป๊กลงไป ไม่ต้องติดแน่นมากนะคะ กิ๊บป๊อกแป๊กนะ ไม่ต้องติดแน่นมาก ถ้าใครรู้สึกว่ามันแน่นสามารถที่จะคลายออกได้นะคะ อ่า เห็นไหม เริ่มจะเป็นทรงแล้วจากผู้หญิงที่มีผมเสียนะคะ จากผู้หญิงที่มีผมเสียเราก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่มีผมสวยภายใน สองถึงสาม นาทีจริงๆนะ ผมอยากจะบอก จริงๆ ถ้าใครที่ไม่ใส่ตัวเสริมผมทุยนะคะ เราสามารถที่จะเซตผมข้างหน้าขึ้นได้เลยนะ แต่วันนี้พอแพมมาพร้อมกับไอตัวเสริมผมทุยแบบนี้นะคะ แล้วมันจะมี curve ตรงกลางหัวตรงนี้นะคะ ที่เป็นร่องอยู่เนาะ เราก็เสียบตัวเสียบตัวเสียบลงไปแบบนี้เห็นไหม อืม แล้วหลังจากนั้นก็หยิบผมข้างหน้าเราขึ้นนะคะ หยิบผมข้างหน้าเราขึ้นแบบนี้เลย ทำไปพร้อมๆกับแพมเลยนะคะ สาวๆที่มีวิกอยู่นะคะ ทำง่ายมาก พอหยิบผมข้างหน้าขึ้นแล้วเราก็ไปหยิบผมวิกด้านหลังด้วยนะ มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มันดูเนียนขึ้น แล้วทำให้ผมมันเยอะขึ้น เพราะว่าจริงๆแพมเป็นผู้หญิงที่มีผมบางและเสียเหมือนเหมือนตอนที่แพมยังไม่ได้ใส่วิกให้ดูนะคะ จะเห็นผมจริงของแพมเลย นี่ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วง่ายนิดเดียว สาวๆทุกคนสามารถสวยที่บ้านได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างเนาะ ถ้าใครที่อยากจะสวยแบบนี้นะคะ เป๊ะทั้งหน้าปังทั้งผมนะคะ เราสามารถที่จะ นี่แพมไม่ได้ใช้หวีเลยสังเกตเห็นไหมคะว่าทรงผมอยู่ตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่ยังไม่สั่งซื้อสามารถทัก inbox เข้าทางเพจวิกผมครึ่งหัวได้เลยนะคะ บ๊ายบาย